สวัสดีจ้า จะรีบไปไหนหรอ
เปล่าหรอก เราวิ่งหนีเพื่อนห้องอื่นมา
สงสัยจะวิ่งมาไกลมาก เธอถึงได้หน้าแดงแบบเนี้ย แถมมีเหงื่อเต็มตัวไปหมดเลยอะ
ใช่ แต่เราชอบนะ เหงื่อออกมากๆสิดี เป็นการคายพลังงานออกจากร่างกายด้วย
เอ๊ะ ถ้าระบบในร่างกายมีการคายพลังงาน แสดงว่าระบบในร่างกายก็จะต้องมีการนำพลังงานเข้าไปใช้ด้วยใช่ไหมล่ะ
ก็คงต้องใช่แหละ แต่ฉันคงอธิบายรายละเอียดไม่ได้นะ เอาอย่างนี้พวกเราไปถามคุณครูกันดีกว่าไหม
ดีนะ ไปถามคุณครูกันเลย
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับ
คุณครูคะ หนูอยากทราบว่าระบบต่างๆในร่างกาย มีกระบวนการนำพลังงานมาใช้อย่างไรคะ
ก็อย่างที่นักเรียนทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าพลังงานในร่างกายนั้นได้มาจากน้ำตาลกลูโคสที่มาจากการย่อยสลายแป้งกับแก๊สออกซิเจนที่มาจากกระบวนการหายใจทำปฏิกิริยาเคมีกันในระบบเซลล์ได้ผลิตภัณฑ์เป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์น้ำและพลังงานออกมาแต่นักเรียนทราบหรือเปล่าครับว่าก่อนที่ผลิตภัณฑ์ทั้งสามจะเกิดขึ้นมานั้นจะต้องใช้พลังงานเพื่อที่จะสลายพันธะในโมเลกุลของกลูโคสและแก๊สออกซิเจนเสียก่อน ดังนั้นในการเกิดปฏิกิริยาเคมีจึงต้องมีพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจในเรื่องของพลังงานกับการเกิดปฏิกิริยาเคมีมากยิ่งขึ้น วันนี้เรามาเรียนเรื่องพลังงานกับการดำเนินไปของปฏิกิริยาเคมีกันนะครับ
ดีครับคุณครู
ดีค่ะคุณครู
ก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องพลังงานกับการดำเนินไปของปฏิกิริยาเคมีจะมีอยู่สองข้อนะครับก็คือข้อหนึ่งนักเรียนสามารถเขียนและแปลความหมายของกราฟแสดงการเปลี่ยนแปลงพลังงานกับการดำเนินไปของปฏิกิริยาได้ ข้อสองนักเรียนสามารถหาค่าพลังงานต่างๆของปฏิกิริยาได้ อย่างที่นักเรียนได้เรียนในเรื่องของแนวคิดการเกิดปฏิกิริยาเคมีไปแล้วนักเรียนจะทราบว่า ปฏิกิริยาเคมีจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ อนุภาคของสารตั้งต้นจะต้องชนกันในทิศทางที่เหมาะสม และเมื่อชนกันแล้วจะต้องมีพลังงานที่เกิดจากการชนเท่ากับหรือมากกว่าพลังงานก่อกัมมันต์ของปฏิกิริยานั้นจึงจะสามารถเกิดผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ได้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในการเกิดปฏิกิริยาเคมีจะต้องมีพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ เนื่องจากจะต้องมีการสลายพันธะของสารตั้งต้น และมีการสร้างพันธะใหม่ของผลิตภัณฑ์ขึ้นนั่นเอง หากพิจารณาพลังงานเป็นเกณฑ์ เราจะสามารถแบ่งประเภทของปฏิกิริยาเคมีได้สองประเภทคือ หนึ่ง ปฏิกิริยาดูดพลังงานหรือปฏิกิริยาดูดความร้อน ที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า endothermic reaction และ สอง ปฏิกิริยาคายพลังงาน หรือปฏิกิริยาคายความร้อนที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า exothermic reaction เรามาดูความหมายของปฏิกิริยาดูดพลังงาน หรือปฏิกิริยาดูดความร้อนกันก่อนนะครับ ปฏิกิริยาดูดพลังงาน หรือปฏิกิริยาดูดความร้อนนั้น จะเป็นปฏิกิริยาที่มีการดูดพลังงานจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ระบบ ค่าพลังงานของผลิตภัณฑ์จะมีค่าสูงกว่าค่าพลังงานสารตั้งต้น เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ครูจะทำการทดลองสนุกๆให้ดูกันนะครับ ซึ่งการทดลองนี้เป็นปฏิกิริยาเคมีระหว่างแอมโมเนียมคลอไรด์กับแบเรียมไฮดรอกไซด์ออกตะไฮเดรต เริ่มต้น ครูฉีดน้ำกลั่นลงไปบนที่รองแก้ว จากนั้นนำขวดรูปชมพู่ที่บรรจุแอมโมเนียมคลอไรด์มาวาง แล้วจุ่มเทอร์โมมิเตอร์ลงไปในขวดเพื่อวัดอุณหภูมิ จากค่าที่เทอร์โมมิเตอร์อ่านอุณหภูมิได้เท่าไหร่ครับนักเรียน
ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ
บันทึกผลไว้นะครับ คราวนี้ครูจะเทแบเรียมไฮดรอกไซด์ออกตะไฮเดรตลงไปและเขย่าให้เข้ากัน จากนั้นครูจะอังปากขวดด้วยกระดาษลิตมัสและจุ่มเทอร์โมมิเตอร์ลงไปเพื่อวัดอุณหภูมิอีกครั้ง นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของกระดาษลิตมัส เนื้อสารและอุณหภูมินะครับว่าจะเป็นอย่างไร
โอ้โห กระดาษลิตมัสเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน เนื้อสารเหมือนไอศครีม แล้วก็อุณหภูมิลดลงไปเยอะเลยล่ะครับ ต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียสอีกนะครับ
แล้วถ้าครูยกบีเกอร์ขึ้นแบบนี้ล่ะครับ
โอ้โห ที่รองแก้วติดไปกับบีเกอร์เลยค่ะ
อาจารย์ทำได้ยังไงอะครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยสิครับ
ปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากสารตั้งต้นทำปฏิกิริยาเคมีกันโดยมีการดูดพลังงานจากสิ่งแวดล้อมรอบข้างเข้าไปในระบบทำปฏิกิริยาซึ่งจะเป็นการดูดซับพลังงานความร้อนจากน้ำกลั่นที่อยู่บนที่รองแก้วเข้าไปจึงทำให้อุณหภูมิของน้ำกลั่นลดลงจากน้ำที่เคยเป็นของเหลวก็จะกลายเป็นน้ำแข็งชั่วขณะนั่นเอง บีเกอร์จึงสามารถยึดกับที่รองแก้วได้ ส่วนการที่กระดาษลิตมัสเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงินได้นั้นก็เนื่องมาจากแก๊สแอมโมเนียที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยานั่นเองนะครับ จากปฏิกิริยาดังกล่าวเราสามารถแสดงการเปลี่ยนแปลงของพลังงานของปฏิกิริยาได้ดังกราฟรูปนี้ โดยแกน x แทนการดำเนินไปของปฏิกิริยาและแกน y แทนค่าพลังงานระดับพลังงานของสารตั้งต้นซึ่งเป็นแอมโมเนียมคลอไรด์ กับแบเรียมไฮดรอกไซด์ออกตะไฮเดรตมีค่าพลังงาน อี หนึ่ง เมื่อโมเลกุลของสารตั้งต้นทั้งสองเข้ามาใกล้กันและชนกันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงพลังงานโดยพลังงานที่เกิดจากการชนกันจะมีค่าสูงเท่ากับหรือมากกว่าพลังงานก่อกำมันของปฏิกิริยาซึ่งมีค่าอยู่ที่ระดับพลังงาน อี สอง ซึ่งที่ระดับพลังงาน อี สอง นี้สารตั้งต้นเกิดเป็นสารเชิงซ้อนก่อกำมัน จากนั้นสารเชิงซ้อนก่อกำมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นผลิตภัณฑ์คือแบเรียมคลอไรด์ แก๊สแอมโมเนียและน้ำซึ่งมีระดับพลังงานของผลิตภัณฑ์เป็น อี สาม ดังนั้นปฏิกิริยาเคมีรวมจะเป็นดังสมการนะครับ นอกจากนั้นจากรูปกราฟนี้นักเรียนยังได้ข้อมูลอะไรอีกบ้างครับ
ผลต่างระหว่างระดับพลังงานของ อี สอง กับ อี หนึ่ง คือพลังงานก่อกำมันของปฏิกิริยานี้ค่ะ
ส่วนผมสังเกตว่าระดับพลังงานของผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นมีค่ามากกว่าระดับพลังงานของสารตั้งต้นครับคุณครู
ถูกต้องครับเก่งมากๆเลยทั้งสองคนในปฏิกิริยานี้พลังงานของผลิตภัณฑ์มีค่ามากกว่าพลังงานของสารตั้งต้นดังนั้นพลังงานของปฏิกิริยาหรือพลังงานที่ระบบดูดเข้าไปจะมีค่าเท่ากับพลังงานของผลิตภัณฑ์ลบด้วยพลังงานของสารตั้งต้นหรือก็คือพลังงาน อี สาม ลบด้วยพลังงาน อี หนึ่ง จะได้ผลต่างของพลังงานมีค่าเป็นบวกซึ่งแสดงให้เห็นว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาดูดพลังงาน และนอกจากการทดลองที่ครูนำมาให้นักเรียนได้ดูกันแล้วนะครับปฏิกิริยาดูดพลังงานที่เราพบเจอกันในชีวิตประจำวันก็เช่นการละลายตัวของน้ำแข็ง การใช้แผ่นเจลลดไข้ช่วยดูดความร้อนจากร่างกายทำให้อุณหภูมิในร่างกายลดลงเป็นต้น เอาล่ะ คราวนี้ลองมาดูปฏิกิริยาคายพลังงานหรือปฏิกิริยาคายความร้อนกันบ้าง ซึ่งปฏิกิริยาคายพลังงานก็จะหมายถึงปฏิกิริยาที่มีการถ่ายเทพลังงานจากระบบทำปฏิกิริยาออกสู่สิ่งแวดล้อมรอบข้าง ตัวอย่างปฏิกิริยาคายพลังงานความร้อนได้แก่ การลุกไหม้ของสารต่างๆ การสันดาปของอาหารในร่างกาย การจุดพลุ และปฏิกิริยาสะเทินของกรดแก่และเบสแก่เป็นต้น และเพื่อให้นักเรียนเข้าใจในปฏิกิริยาคายพลังงานมากยิ่งขึ้น ครูจะทำการทดลองง่ายๆ ซึ่งเป็นปฏิกิริยาระหว่างโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตกับกลีเซอรอลให้ดูนะครับ โดยเริ่มต้นครูจะนำสารโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตที่บดละเอียดมาวางลงบนชามกระเบื้อง จากนั้นเทสารกลีเซอรอลลงไปเล็กน้อย นักเรียนช่วยกันสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ
ไฟลุกเป็นเปลวขึ้นมาเลยค่ะคุณครู
เกิดควันเยอะแยะเลยครับคุณครูครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะครับคุณครู
มันเกิดขึ้นเนื่องจากปฏิกิริยาเคมีของสารโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตและกลีเซอรอลนี้เป็นปฏิกิริยาคายพลังงานดังสมการ ซึ่งพลังงานที่คายออกมานี้จะมีความร้อนเพียงพอที่จะทำให้กลีเซอรอลที่เหลืออยู่เกิดการลุกติดไฟได้ อย่างที่นักเรียนเห็นกันยังไงล่ะครับ จากปฏิกิริยาเราสามารถแสดงการเปลี่ยนแปลงของพลังงานของปฏิกิริยาได้ดังกราฟรูปนี้ ระดับพลังงานของสารตั้งต้นระหว่างสารโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตกับกลีเซอรอลแทนด้วยระดับพลังงาน อี หนึ่ง เมื่อโมเลกุลของสารตั้งต้นทั้งสองชนกัน และมีพลังงานการชนเท่ากับหรือมากกว่าพลังงานก่อกัมมันต์จะเป็นระดับพลังงาน อี สอง จากนั้นจะเปลี่ยนไปเป็นผลิตภัณฑ์คือโพแทสเซียมคาร์บอเนต แมงกานีสไดออกไซด์ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และน้ำ โดยมีระดับพลังงานเป็น อี สาม จากรูปกราฟนี้นักเรียนได้ข้อมูลอะไรอีกบ้างครับ
หนูพบว่าระดับพลังงานของผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นมีค่าน้อยกว่าระดับพลังงานของสารตั้งต้นค่ะอาจารย์
ใช่แล้วครับ ในปฏิกิริยานี้ พลังงานของผลิตภัณฑ์มีค่าน้อยกว่าระดับพลังงานของสารตั้งต้น ดังนั้นผลต่างของระดับพลังงาน อี สาม กับ อี หนึ่ง จึงมีค่าเป็นลบ ซึ่งแสดงให้ทราบว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาคายพลังงาน ดังนั้นจากที่กล่าวมาสามารถสรุปได้ว่า ในการเกิดปฏิกิริยาเคมีจะมีพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ เนื่องจากมีการสลายพันธะและการสร้างพันธะระหว่างอะตอมของสารในระบบ โดยปฏิกิริยาที่มีระดับพลังงานของผลิตภัณฑ์มากกว่าพลังงานของสารตั้งต้น จะเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงาน ซึ่งจะเห็นว่ามีค่าเดลต้า อี เป็นบวก ในทางตรงกันข้าม ถ้าระดับพลังงานของผลิตภัณฑ์มีค่าน้อยกว่าระดับพลังงานของสารตั้งต้น จะเป็นปฏิกิริยาคายพลังงาน ซึ่งจะเห็นว่ามีค่าเดลต้า อี เป็นลบ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ครูหวังว่านักเรียนคงเข้าใจ และอย่าจำสับสนกันนะครับ
คุณครูคะ หนูขอถามขั้นตอนการเกิดปฏิกิริยาเพิ่มเติมอีกหน่อยได้ไหมคะ จากที่หนูได้เรียนมา หลายๆ ปฏิกิริยาเกิดได้มากกว่าหนึ่งขั้นตอน กราฟระดับพลังงานจะเป็นอย่างไรคะ
อืม ถามได้ดีมากครับนักเรียน เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟัง การเกิดปฏิกิริยาเคมีจากสารตั้งต้นไปเป็นผลิตภัณฑ์นั้น หลายๆปฏิกิริยาเคมีจะเกิดขึ้นหลายขั้นตอน และต่อเนื่องกันเป็นลำดับที่เรียกว่ากลไกการเกิดปฏิกิริยา ซึ่งผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นในระหว่างแต่ละขั้นตอนนั้นจะไม่มีความเสถียร และมีความว่องไวต่อการสลายตัวหรือเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งเราจะเรียกผลิตภัณฑ์ไม่มีความเสถียรนี้ว่าสารมัธยันต์ ตัวอย่างเช่น การเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างแก๊สไฮโดรเจนกับแก๊สไอโอดีน จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นแก๊สไฮโดรเจนไอโอไดด์ ในปฏิกิริยานี้จะมีกลไกการเกิดปฏิกิริยาทั้งหมด สาม ขั้นตอนด้วยกัน ในขั้นตอนที่หนึ่ง ไอโอดีนโมเลกุลจะเกิดการแตกตัวเป็นไอโอดีนสองอะตอม ต่อมาไอโอดีนสองอะตอมจะเข้าทำปฏิกิริยากับโมเลกุลไฮโดรเจน ในขั้นตอนที่สองและสามเกิดเป็นไฮโดรเจนไอโอไดด์ ซึ่งการดำเนินไปของปฏิกิริยาจะเป็นดังรูปกราฟดังนี้ครับเอาล่ะ ไหนนักเรียนลองพิจารณาดูสิครับว่านักเรียนจะสามารถอธิบายกราฟรูปนี้ได้อย่างไร
ปฏิกิริยาในขั้นตอนที่หนึ่งเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงานครับ ส่วนปฏิกิริยาในขั้นตอนที่สองและสามเป็นปฏิกิริยาคายพลังงานครับ
เก่งมากครับ
พลังงานก่อกำมันของปฏิกิริยาในขั้นตอนที่สองน้อยที่สุด ส่วนปฏิกิริยาในขั้นตอนที่สามจะมีพลังงานก่อกำมันมากที่สุดค่ะ
เก่งมากครับ หรืออาจกล่าวได้ว่าปฏิกิริยาในขั้นตอนที่สองจะเกิดปฏิกิริยาเร็วที่สุด เนื่องจากมีพลังงานก่อกำมันน้อยที่สุด ส่วนปฏิกิริยาในขั้นตอนที่สามจะเกิดปฏิกิริยาช้าที่สุด เนื่องจากมีพลังงานก่อกำมันมากที่สุด ดังนั้นค่าพลังงานก่อกำมันของปฏิกิริยาจึงหาได้จากค่าระดับพลังงานก่อกำมันมากที่สุด ลบด้วยค่าระดับพลังงานของสารตั้งต้น
ถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็สามารถสรุปได้ว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาคายพลังงานเนื่องจากผลต่างของค่าพลังงานมีค่าเป็นลบถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับเก่งมาก นอกจากนี้ปฏิกิริยาเคมีบางปฏิกิริยาสามารถผันกลับได้เช่นกันสำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับปฏิกิริยาเหล่านี้ครูจะอธิบายให้ฟังคราวหน้าแล้วกันนะครับ
ค่ะคุณครู
ขอบคุณมากครับคุณครูครับผมเข้าใจแล้วก็หมดข้อสงสัยเลยครับ
เห็นไหมล่ะครับว่าวิชาเคมีเนี่ยสนุกมากแค่ไหนไว้พบกันอีกครั้งบทเรียนหน้านะครับและอย่าลืมทำแบบทดสอบหลังเรียนกันนะครับสำหรับตอนเรียนนี้สวัสดีครับ